ข้าพเจ้าขอลาก่อน เพื่อไปตามหานางผู้เป็นที่รักของข้า
ข้าขอให้เจ้าโชคดี
ท่านพรหมจงแนะนำทางข้าเถิด ข้าจะไปตามหานางได้ที่ไหน
เจ้าจงไปที่เมืองพาหิน
ขอบคุณมากท่านพรหมที่แนะนำทางข้า
ขอให้เจ้าจงโชคดี
เจ้าคืนนางอัปสรมาเดี๋ยวนี้ ถ้ายังไม่อยากตาย
ใครกันแน่ที่จะตาย อยากได้ก็เข้ามา <laughs> โอ้ ปล่อยข้าไปเดี๋ยวนี้
ข้าดีใจนะที่ได้เจอเจ้าอีก
ข้าก็เช่นกัน
ไปกันเถอะ
เจ้าต้องได้รับโทษทัณฑ์ เพราะเจ้าทำเกินคำสั่งเรา
ข้าพเจ้าน้อมนำรับโทษทัณฑ์
หลานไหว้จะท่านตา
<laughs> หลานนี้ก็ดูหล่อเหมือนตาตอนที่เป็นหนุ่มเลย ตาขอตั้งชื่อเจ้าว่าสุริยันก็แล้วกันนะ